เขาว่ากันว่าเป็นร้านส้มตำรสเด็ด ตำนานแห่งเมืองพัทยา เราบรรดาสาวสองต้องนัดกันมาแซ่บ แต่วันนี้ไม่ต้องไปถึงพัทยาแล้วนะจ๊ะ เขามาเปิดที่กรุงเทพ ส้มตำรสแซ่บ ยำรสเด็ด อาหารอีสานของทอด ครบจบในที่เดียว ที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรกินฟรีนะคะ ว่าแล้วอย่าลืม แวะมาชิม ส้มตำสาวหล่อ อร่อยล้ำเลิศปัตตภีกีเบิกฟ้า <laughs> ชื่อยาวจัง
รสชาติทางร้านเขาจะออกเผ็ด เปรี้ยวเค็มติ่งหวาน ก็คือเป็นแบบอีสานนัวๆเนาะ
อืม
ราคา 490 บาท ยั่วๆ ค่ะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับชีเน่แล้วก็มาอีกแล้ว
เฮียต้นชาแนลนะครับ
อ่า ทุกคนค่ะ ตอนนี้พี่ต้นนะคะ พามา ที่เขาเรียกว่าที่ไหนเนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนเทพรักษ์ทุกคนฟังดีนะ
เออ
เทพรักษ์นะไม่ใช่เทพารักษ์นะครับทุกคน
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเส้นตัดใหม่ระหว่างถนนพหลโยธิน แล้วก็ไปที่สายไหม เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะพาชีเน่มากิน
เออ
ส้มตำสาวหล่อเป็นไง
เขาบอกว่า ส้มตำร้านเนี้ยเป็นส้มตำที่โด่งดังมากที่พัทยา
อ่าใช่ใช่
ขายหน้าวัดบวร
วัดชัย
วัด อ้าว
โพละหนึ่ง
วัดชัยใช่ไหม
วัดชัยวัดชัยพัทยา
ไม่ไม่จำชื่อผิด แต่เขาบอกว่าเป็นร้านที่แบบว่าเออนางชงนางโชว์อะไรสาวประเภทสองจะต้องมากินกัน
ใช่ หลังจากที่โชว์เสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็จะต้องมากิน
เพราะว่า โอ้ เขาขายประมาณแบบว่าสามทุ่มถึงตีสี่แต่ด้วยแบบว่าโควิดเศรษฐกิจไม่ดีทุกคนค่ะ
อ่า
ตอนนี้เขาก็บุกไปที่กรุงเทพแล้ว
ใช่ ก็ต้อง move เนาะอะไรที่มันแบบว่ามันไม่
อ่า
มันยังไปต่อไม่ได้มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย
เอาอย่างนี้ละกัน พี่ต้นจำชื่อร้านได้ไหม
เออ ขอ
เดี๋ยวฉันอ่านชื่อร้านให้ฟัง
ขอขออ่านดีกว่า
ส้มตำสาวหล่อ
อร่อยล้ำ
อร่อยเลิศ
ล้ำเลิศปัตตภี
เบิกฟ้า
กีเบิกฟ้ามีคำว่ากีด้วย
โอ้ย เอาทุกคนคืนให้ตรงนี้นะคะสำหรับชื่อร้านเนาะเดี๋ยวเราจะมูฟไปข้างในแล้วก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนค่ะถ้ามาที่ร้านมีแบบว่ากินฟรีด้วยไม่ว่าจะเป็นส้มตำของทอด
อ่า
ขนมจีนหรือข้าวเหนียวอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมูฟไปทางด้านในกันทุกคนแล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ เป็นไงบ้างแล้ววันนี้มีเน็ตไอดอลชื่อดังมามีแม่หมวยโซฮอตนะคะกับฟิล์มฉันมีบ้านมีมง
มิสทิฟฟานี่ จะมาเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้
ไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ๊ยปังมาก สโลแกนหน่อยสิสโลแกน
ฟิล์มมีบ้านฟิล์มมีรถฟิล์มมีมงกุฎค่ะ
ฟิล์มมีบ้าน ฟิล์มมีรถ ฟิล์มมีมงกุฎดังนั้นจะมาเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้
เราจะเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได
นางงาม
้
เอ
เอ
อ
อ
อุ้ยตายแล้ววันนี้ดีใจได้เจอได้เจอพี่ชีเน่ครั้งแรกชีเน่ชาแนล
แม่ ATDC หน่อยสิสโลแกนว่าไง
สวยเลิศกามงามปัญญาฉาย
อ่า
รีไกลทั่วเพศเอ้ย
อ่า ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ
ไม่มีนะไม่ รีไกล รีไกลสร้างสรรค์
ไม่มีใครไม่รู้จักแม่หมวยโซฮอตกับฟิล์มนะคะแม่
อะเดี๋ยวแป๊บนึงขอคำถามหนึ่งเจอชีเน่แล้ว
ค่ะ
นี่เข้ามาด้วย
นี่นี่ นี่เป็นนี่เป็นหนึ่งใน
นะ
FC ของชีเน่
อืม
ดูใน Youtube ที่ตลอด
ดีใจมากเลยที่แม่รู้จัก
ถามหน่อยอีกหนึ่งคำถาม หูแมวนี้ตั้งแต่เริ่มเป็นยูทูบเบอร์ได้เปลี่ยนไหม
แม่ไม่ไม่แม่ อันนี้มันมีขายใน Shopee แม่สั่งมาเป็นโหลเลยจากเมืองจีน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
มันมีขายใน Shopee
นึกว่าเป็นหูแบบเอาไปลงคงลงของแล้วจะปังอะไรอย่างเงี้ยต้องใส่หูนี้ตลอด
อัน อันอัน original อะขึ้นหิ้งอยู่ที่บ้านแล้วเพราะว่าสภาพคือบ่ได้เลยแล้ว
จริงอะ
มันผ่านมานานมาก
นึกนึกว่าไปตัดหูแมวจรจัดมา
ว้า แพงมาก
อันนี้
นี่
หูหูหูอย่างนี้ต้องเป็นแมวเปอร์เซียด้วยนะ
นี่รู้จัก รู้จักกันมานานมากตั้งแต่สมัย
ใช่
Camfrog นะฟิล์มอะ
บอกเลยถามได้แคมฟ็อกดะ
ยังไงก็แกงยังไงก็คือแกงอย่างนั้น
แคมฟ็อกดาวไหมตอบมาแค่นี้แหละว่าดาวไหมฟรีพี่ไฟตอนสมัยแคมฟ็อกดาวไหม
เออ ก็คือฟิล์มก็ on อยู่หน้าจอประมาณเอ่อครึ่งชั่วโมงหายชั่วโมงหนึ่งก็
ตัวเทาตัวเทา
on ครึ่งชั่วโมงหายชั่วโมงหนึ่ง
ชาย
หายไปไปทำอะไร
ผู้ชายให้
หายไปรับงาน
ให้อะไร
ให้ตัวเทาสุดแล้วก็บอกเลยว่าผู้ชายทักหาแบบเยอะมากร้อยจอโค้ดร้อยจอค่ะ
แม่ไม่ทานเหรอ Camfrog อะ
ไม่
ทานแต่ว่าไม่ได้โค้ดร้อยจอ
แม่อย่าเพิ่งทำไมถึงมากินส้มตำร้านนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก
เพราะว่าอร่อยมาก เราเราเป็นสาวประเภทสองคู่แรกที่มาเปิดสาขาเนี้ยเลิศแซ่บต้องมาอีก
อยากมาอีกอะ มันโหยหาเหมือนโดนเหมือนโดนของอะ
โดยเฉพาะเมนูนี้
อะไรเหรอ
อืม
เป็นเมนูที่น้องฟิล์มปลื้มปริ่มที่สุดคือตำซั่ว
ตำซั่ว
ตำซั่วอุ้ยต้องสั่งแล้ว
อุ๊ยน้ำลายแตกน้ำลายแตก
ตำซั่วต้องสั่ง ซั่วไม่ได้
แล้วแม่หมวยชอบอะไร
จะเหลาเหลานี่จะบอกว่า
เหลาห้าร้อยป่ะ
นะ
สี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้ยสี่
เก้าสิบ
จ้า
ร้อยห้าสิบเป็นโห
จานเท่านี้จานใหญ่มาก
เดี๋ยวขอกินให้ดูก่อนทีหนึ่ง
มาก อ่า ลองดูให้ดูแบบ
ว่ามันติงกินแบบชีวิตจริง
เออ
อย่ากินแบบดัดจริตอืม
เออ เห็นเขาบอกฟาดกันจุกอะ เออ ปากใหญ่มาก อ้าได้ใหญ่มาก แม่หมวยจกกุ้งหน่อยสิ
แต่จริง ๆแต่จริงๆร้านร้านนี้เป็นเป็นแหล่งรวมจริงๆนะแหล่งรวมแบบ
แหล่งรวมของแบบ
ถ้าถ้านางโชว์ที่พัทยาเขาก็จะรู้จักเฮียไง
อืม กระเทยสวยๆเขาก็จะมาที่นี่นะคะทุกคนค่ะ
เอ อ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
มันจะมีสวยไซส์ S M L X L อย่างนี้นะคะ
เออ
ก่อนเราเธอเรียกฉันว่าอะไร
อีวาย
อยู่ว่า
จริงอะ
จริงไหมเอาทุกคนเดี๋ยวให้นางกินเนาะเดี๋ยวชีเน่ก็จะไปถ่ายบรรยากาศตรงเอ่อส้มตำ
เออ เดี๋ยวไปดูดู ฝากดูคลิปที่ช่องชีเน่ชาแนลด้วยอ่า
โอเค บ๊ายบายปูทุกคนมาทางด้านนี้ดูวัตถุดิบของนาง สดมากนี่ ปูตัวเมียนะจ๊ะ ดูปูก่อนนี่ แล้วก็อันนี้เขาเรียกปูแสมหรือว่าปูจืดเนาะหอยแครงและอันนี้คือปลาแซลมอนนะคะ กุ้งสดจ้า ไข่แดงเค็ม หูยใหญ่มากทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ใหญ่มากๆ แล้วนี่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็นี่accessory ของนางจ้า สวัสดีค่ะพี่ทอม
สวัสดีค่ะ
อุ้ยได้เจอตัวจริงแล้วทุกคนยังไม่เคยไปกินที่พัทยาเลย แต่ว่าตอนนี้คือมาที่กรุงเทพแล้วเออพัทยามาเริ่มเงียบ
จ้ะ
ก็เลยมาที่กรุงเทพนะคะเดี๋ยวไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวให้พี่ทอมทำให้เราทานดีกว่า
ใช่จ้ะ จ้ะ โอเคจ้ะ
มีอะไรมั่งมีเหลา
มีเหลาจานใหญ่ อ่า
แล้วก็มียำสมุนไพร
ใช่จ้ะ
แล้วก็กินฟรีปูปลาร้าจ้า
โอเค
อะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
โอเคจ้ะ
อย่าเพิ่งจ้าลงไปจ้า ตามค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าผงนัวนิดหน่อยค่ะไม่ต้องใส่เยอะจ้า ที่ร้านเราใช้เป็นพริกอะไรคะนี่ จินดาบอก
ใช่จ้ะจินดา
พริกจินดาเป็นพริกสดนะคะ
พริกสดจ้ะใช้พริกสดร้านร้านเราใช้พริกสด
จากนั้นเป็นมะเขือเทศ ยัวยัวจ้า
อืมโทษนะคะ
อะใจเย็นค่ะพี่
ไม่เอานิ้วนะคะ เครื่อง
อ๋อใส่ไม่ห่วงเครื่องเนาะทุกคนค่ะ ใส่แน่นจริง
ร้านเราร้านเราเน้นเครื่องจ้ะ ร้านเราจะเน้นเครื่อง
นี่ แน่นมาก จากนั้นเป็นมะนาวอุ้ยเป็นคนจังหวัดอะไรอะ
อุดรจ้ะ
อ๋อคนอีสานน่ะเขาจะหั่นแบบอย่างนี้เลยนะมะนงมะนาวน่ะแล้วก็มีน้ำมะนาวคั้นด้วยนะทุกคน
อ่า ใช่ค่ะมะนาวคั้นได้ค่ะค่ะ
นี่ขออนุญาตนะคะ เห็นไหมมะนาวคือมะนาวคั้นจริงๆนะไม่ใช่มะนาวขวดนะจ๊ะจากนั้นเป็นน้ำตาลปี๊บจ้า
จ้ะ ฟรีค่ะ
ลงไปแล้วว้าย
ไม่เป็นไรจ้านิดนึง
แล้วก็โขลกเนี่ยเขาต้องเหยียบไว้ด้วยนะ
จ้ะต้องเหยียบ
เอ
อ่า
อ ต้องเหยียบไว้ด้วยนะคะ เพื่อฐานที่มั่นคง
กิ้งค่ะ
น้ำปลาร้าจ้า ต้มเองไหมคะนี่
จ้า สั่ง
ว้าว
โอเค
โปรโมชั่นฟอกไตก็ต้องมาแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่มีอะไรบ้างคะ
อ่า ที่จัดไว้นะคะ
นี่ มีแซลมอนนะคะ มีปูจืด มีหอยแครง มีกุ้งสด
หมูยอ
ไข่แดง หมูยอ
แล้วปูม้า
แล้วก็ปูม้า
อ่า อันนี้คือเหล่าชุดใหญ่เราค่ะ
อืม อุ้ยลงไปแล้วจ้า กระถินบากระถินบา อันนี้ใช่ไหมที่ราคา 490 บาท
ใช่ค่ะ
เรารวมค่ะ แบบยั่วๆค่ะอุ้ยจานใหญ่มาก อืม เออ ดูสีหนงสีน้ำดูน้ำปลาลงน้ำปลาร้ามันฉ่ำมันปัวค่ะทุกคน พี่ทอมใส่จานใหญ่ไปเนี่ยเหมือนถาดเลยอะ
เนี่ยค่ะ จานใหญ่ที่สุดในทางร้าน
โอ้นี่ทุกคนค่ะ ราคา 490 บาท ยั่วๆค่ะโอ้อันนี้นะทุกคนเป็นของแถมนะคะ ที่ทุกคนจะเลือกได้เลยจะว่า ปูปลาร้าตำไทยตำอะไรอย่างนี้นะคะชิ้นนี้เลือกเป็นปูปลาร้าค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือฟรีใช่ไหม
ใช่ค่ะจานนี้คือจานฟรี
อ๋อ ทุกคนที่เข้ามากินที่ร้านก็จะได้ฟรีแบบนี้นะเลือกได้
ถึงถึงวันที่ยี่สิบสี่จ้ะ
นี่ แล้วก็มีของทอดด้วยทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูของทอดนะที่ว่าได้กินฟรีเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ขนมจีนด้วย
อือฮึ
ปูปลาร้าจ้าต้องเหยียบที่ตำไว้ด้วยนะคะเห็นนะคนอีสานเขาจะหั่นแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วจากนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่ยี่เออพี่ทอมจะโยนมะละกอนะคะและลัดค่ะและลัดค่ะไม่ได้ไม่ได้เปลืองเปลืองอ๋อมีปูให้ด้วยเหรอ
อันนี้ของเขานะ ปูปลาร้านี่คะ
อ๋อที่ว่ากินฟรีมีปูให้ด้วยโอ้ถึงว่าจะฟรีแต่เราก็ทำด้วยใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ให้ลูกค้าได้ลองชิมค่ะ อันนี้ปูปลาร้าเสร็จแล้ว อันนี้ของแถมนะคะ ของฟรีที่ทางร้านจัดให้
อืม ว้ อีสานนัวๆทุกคน อันนี้คือได้เยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะเนี่ยปกติอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
ไม่ใช่ว่าชิมได้ให้มานี่นะเพราะว่าพี่ก็ให้ปกติทุกคนแบบนี้เลย
ทุกคนก็คือได้แบบนี้เลยนะทุกคนนี่
ไม่ใช่ค่ะนี่คือของแถมจานกินฟรีถึงวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ของแถมนะจ๊ะ
เปิดร้านเดือนหนึ่ง
เมนูฟรีนะคะ ทุกคนค่ะจะมีถึงวันที่ 24 นะคะ รีบมานะจ๊ะ
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูยำจ้าเขากำลังจะทำยำแล้วทุกคนค่ะ อันนี้คือยำสมุนไพรใส่พริก อันนี้ราคาน้ำเชื่อมเหรออะแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ น้ำกระเทียดอง จากนั้นใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ตะไคร้นะคะ ขึ้นช่ายแล้วก็เอ่อผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อย จากนั้นซอยหอมค่ะ อืม ใส่หอมลงไปจ้าคลุกเคล้าค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย มีหอยแครงกุ้งนะคะ แซลมอนลงไปจ้า ใส่จานจ้า เรียบร้อยจ้า
นี่คือจานแถมที่เราแถมให้พร้อมกับตำปูปลาร้า
หูอันนี้คือให้กินฟรีเหรอ
ใช่ค่ะ นี่คือให้กินฟรี
ปีกไก่สองอัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีหมูยอด้วย
หมูยอที่รุ่นใหญ่ๆหน้าร้านเมื่อกี้ทอดมาแบบนี้แห้ละค่ะ
โอ ของแถมจ้า อะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวให้อ๋อพี่ทอมเขาทำเมนูให้ลูกค้าต่อเพราะว่า ตอนนี้ลูกค้าเยอะมากแน่นมาก let's go ถ่ายยังอะถ่ายแล้วหิวแล้วไม่ไหวแล้วพี่ต้นหูนี่อยากให้น้องตูนดูอันนี้ นี่ดูดิ น่ากินมาก
โอ้ย
ฉันขอตักไว้ก่อนเพราะว่ามันกำลังร้อน เดี๋ยวต้องกินเมนูอื่นก่อนแล้วก็รอให้อันนี้เย็น อะพี่ต้นตักเลยจะกินอะไร ฉันตักอันนี้ไว้ให้ก่อนเลย
อะมา
นี่หน่อไม้เป็นหน่อไม้สดปะเนี่ย
นี่ ตอนนี้กำลังเล็งอันนี้อยู่แบบ
อะไรอะอุ้ย
ซุปเปอร์ตีนไก่
ซูมมาเลยลูก
เนี่ย ตีนใหญ่มาก
ว้ายพี่ต้นแล้วก็แบบว่ามันมีความฉ่ำเนาะ
มันมีความฉ่ำเปื่อยๆนะนี่แบบอื้อหือดูสิ
โอ้โลดเธอจะกินตีนเลยเหรอ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวที่หลังก็ได้ที่หลังก็ได้
เปิดมากินตีนเลยใช่ไหม
เราเริ่ม
อยากให้ดูนี่สมุนไพรทุกคนค่ะ ดูดูความแบบว่า อืม แซลมอนค่ะ เห็นไหมมีความตะไคร้นี่ทุกคนอะแซลมอนก่อนนะ อืม
เป็นไง
ดีพี่ต้นตักเลย
อะ เอาเลยนะ
อืมอืม
นี่
แซลมอนดีมาก น้ำยำดี หอมตะไคร้ฉ่ำอืม
อืม อืม
กุ้ง มา
ปลาร้าดีมาก
อืมเพราะว่าหางเขาเยียต้องตักโดนตะไคร้เยอะๆจะเลิศหอยแครงดูอืมเนาะฉันจะดูดหอยแล้วนะ
อืม
อืม เมนูนี้ยำสมุนไพรมีหอยแครงแซลมอนแล้วก็กุ้ง คุณรสดับเผ็ดด้วยนี่เลยหมูยอ ดูความหมูยอ ดูความเอ็น ดูความแบบว่า เออเออเขาเรียกอะไรนะอ c เซสซอรี่ที่อยู่ในหมูยอ ดูความดึงๆ
มือเลยกันแล้วกันนะทุกคน
นี่พี่ต้นต้องบอกก่อน ทุกคนต้องบอกก่อนว่า นี่เมนูนี้นะคะ
อืม
เมนูนี้ แล้วก็อันนี้สามอย่างนี้ฟร
ฟรีนะจ๊ะ
ี ถึงวันที่ยี่สิบสี่นะทุกคนก็ลองชิม
อืม อืมมันเด้ง
เป็นไง เด้ง
มันเด้ง มันเด้งมาก เดี๋ยวขอลองอันนี้มั่ง ระหว่างให้ชีเน่พักก่อนนะปีกไก่
อืม
อันนี้ก็ฟรีนะ เพราะมันอยู่ในชุดแบบ
อืม
ยำรวม
กรอบนะ
อื
อุ้ย
ม
นี่ดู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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เนี่ยหน่อไม้สดแล้วก็แบบความเข้มข้นของน้ำ
เห็ดคือดี แล้วดูสีน้ำดิ
ฉ่ำมาก อืม
เป็นไง
อืม
ฉันขอชิมน้ำตำเหราก่อน โอ้โห ทุกคนดูน้ำ ขอซดก่อน อุ้ย
ไง
อร่อย หอมปลาร้านัว
ขอชิม
น้ำปลาร้าคือต้องซด
ชิมน้ำก่อนนะ
อืมน้ำชิมหอยอะ
อืมปลาร้าหอมมาก
ใช่
นี่ เดี๋ยวพึ่งนะ ขอน้ำราดก่อน
เออเลิศอันนี้เขาตัดมานะอันนี้เป็นการเชียงปู
นี่
เป็นไง เข้าไปเลยแบบฉ่ำ
ทุกคนเลยนะมือแล้วกันนะ
วุบ
อืม
ฉันขอปีกไก่ก่อน เดี๋ยวแบบว่า ต้องสั่งแบบว่า ต้องสั่งแบบปีกไก่ให้ช่างภาพ
อืม อ่า
หนึ่งจาน เพราะอร่อยมาก เขาไม่มีน้ำจิ้มนะ
ไม่ต้องน้ำจิ้มนะ รสชาติอร่อยแล้ว
อืม ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้บอกว่าเอารสชาติไหน รสชาติทางร้านเขาจะออกเผ็ด เปรี้ยวเค็ม ติ่งหวาน ก็คือเป็นแบบอีสานนัวๆเนาะ
อืม
เอาพี่ต้นขาไก่จ้า
นี่โอ้โห
สดน้ำก่อนแม่สดน้ำก่อน อุ้ย
อืม
อุ้ยเขาต้องเอาแบบทางขาเข้านะ
เขาเรียกว่า
เป็นไงแม่
ตีนเต็มปาก
จริงเหรอ โดนตีนตำปากเลยเหรอ
ตีนเต็มปากเลยมันใหญ่มาก
ไหนฉันลองสิ
อืม
หยิบแบบนี้เลยนะ
เปื่อยมากเลยเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
อะทุกคน แบบยั่วๆนะ อืม เปื่อยมาก
เปื่อย
ไหน ราดไปสิกันเชียงปู โอ้โห มีความไข่มานิดๆหน่อยๆ มา นี่นะยั่วๆจ้า เอาไว้ปูสดมากแม่ เมนูส้มตำฟรีค่ะทุกคนนี่ ปูปลาร้าจ้า เรามาชิมปูปลาร้ากันค่ะ ว้ายอืม ปลาร้ามีกระถงกระถินโอ้ยพริกแบบเกินเหตุมาก
สีสวยมากนะส้มตำเนี่ย
นัวน้ำปลาร้าสุด บอกเลยลองชิม อะเดี๋ยวให้น้องตูนนะคะ มากินกับเราก่อนแล้วก็ปิดท้ายท้ายคลิป ปิดคลิปท้ายคลิป ปิดคลิปท้ายคลิป ปิดคลิปท้ายคลิปถูกไหมถูกเนาะโอเค เอาทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็โต๊ะชีเน่ก็เรียบกริบแล้วก็โต๊ะแบบว่าแม่ฟิล์มกับแม่หมวยก็คือ
เกรียงกริบ
เกลี้ยงกริบไปหมดเลยจ้า
อ่า อิ่มจริง อิ่มแบบ
แม่อร่อยจริงเป๊ะจริงปังจริง
อ๋อ
แม่ถามจริงแม่จำชื่อร้านได้ไหม
มาสองครั้งอะทำไมจะจำไม่ได้ส้มตำสาวหล่อ
อ่าพูดชื่อร้านก่อน
อร่อยเลิศปัตตภีกีเบิกฟ้าแต่ที่จริงอะเขาบอกว่าเขาจะใช้คำว่าขออนุญาตนะคะคำว่า ฟ้า เออเออเออเซ็นเซอร์เองใช่
เอาจริงๆทุกคนเห็นนางตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนางกินเก่งมากเลยนะ
เบิกฟ้าจริงๆ ตอนนี้อิ่มมาก
ตอนนี้อิ่มมากใช่ไหมเอาทุกคนค่ะ
ท้องลง
ถ้าสมมติว่าใครจะมาร้านนี้นะคะ เดี๋ยวปัก GPS ไว้ใต้คลิป อ่ะ ร้านนี้เขามีบริการ รายมง LINE MAN คนละครึ่ง foodpanda นู่นนี่นั่นทุกสิ่งอย่าง
มีหมด
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ต่รงนี้นะคะ
ใช ใช่
แล้วก็วันนี้นะคะ ขอบคุณนุ่นหันมาทางก่อน นี่ ขอบคุณพี่ทอมนะคะ ที่ให้เรามาถ่ายในวันนี้แล้วก็ยังทำไม่ได้หยุดเลย แล้วก็ขอบคุณนะคะ ไม่มีค่าตัวนะคะ ขอบคุณแม่หมวยค่ะ ขอบคุณแม่ฟิล์มค่ะ
ขอบคุณค่ะ มากินกันเยอะๆนะ นี่เป็นแลนด์มาร์คแบบแลนด์มาร์คกระเทยที่ใหม่ในกรุงเทพ
โอเค
ใช
อ่ะสำห่รับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ เออ บ๊ายบายนางงามขอเป็นนางงามกับเขาด้วยอ้าวอ้าวเอ้วเอ้วอ้าว
แซบนัวแซบนัว ช่องปิว ช่องปิวละหนึ่ง
นะคะ
สมุดสรุปหูแมวอันเก่าหรืออันใหม่
อันใหม่แม่อันเก่าขึ้นหิ้งแล้วเป็นโหลเมืองจีน
มาสั่งมาเป็นโหลเหรอ อ่ะแล้วถ้าเขาเลิกผลิตทำไงอ่ะ
ตุยแม่
อ่ะ